คุณกำลังประสบปัญหาเหล่านี้ใช่หรือไม่ อยากเติมเกมมือถือราคาถูก แต่ไม่รู้ว่าจะเติมร้านไหนดี อยากเติมทันที แต่ร้านที่จะเติมต้องรอไม่รู้ว่านานถึงเมื่อไหร่ ต้องนี่เลย เรือจีโร่สำหรับร้านนี้นะครับ ต้องบอกว่าเขารับเติมเกมมือถือมานานมากกว่า สี่ ปีนะครับ เป็นร้านที่ผมใช้บริการเป็นประจำนะครับ ก็สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือนะครับ ผมก็แนะนำนี่เลยครับ เรือจีโร่นะครับ อันนี้ของดีจริงๆนะสำหรับคนที่สนใจนะครับ ผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนะ เพื่อนๆสามารถคลิกเข้าไปได้เลยครับ อ้อยซื่อสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel สำหรับวันนี้เราก็มาอยู่เกม ROX Ragnarok X Next Generation กันอีกครั้งนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับเพื่อนๆ ต้องบอกว่ากิจกรรมใหม่นะครับ ได้อัปเดตเข้าเกมเป็นที่เรียบร้อยครับ ROX X Slime นะครับ ต้องบอกว่าเป็นกิจกรรม collabo แรกของเซิร์ฟเวอร์ global ของเราเลยนะ คือ ROX นะครับ ตอนนี้เนี่ยเขากำลังทำการ collabo กับอนิเมะเรื่อง Slime อยู่นะครับ ก็จะเป็นเอ่อเรื่องนี้ครับ นี่ผมขึ้นรูปให้ดูนะ ก็สำหรับตอนนี้มันมีมินิเกมนะครับให้เพื่อนๆเล่นเพื่อลุ้นรับของรางวัลได้ทุกวันนะครับ เพราะฉะนั้นคลิปนี้นะครับผมก็เลยจะมาแนะนำวิธีการร่วมเล่นมินิเกมนะครับ แล้วก็เล่นยังไงให้กับเพื่อนๆนะ แต่ว่าตอนนี้ต้องบอกก่อนนะ ผมก็ยังไม่ได้ลองเล่นเลยครับ เดี๋ยวเรามาลองไปพร้อมๆกันเลยแล้วกัน ไปเลยครับ นี่ครับ ราชาแห่ง monster มาเกิดใหม่แล้วนะครับ ก็เพื่อนๆสามารถคลิกหน้านี้ได้เลยนะครับ พอคลิกเสร็จปุ๊บ มันก็จะวาร์ปไปที่เว็บเบราว์เซอร์นะครับ เพราะว่ากิจกรรมอันนี้เนี่ยมันจะเป็นกิจกรรมที่เล่นบนเว็บเบราว์เซอร์นะ ก็เดี๋ยวผมขอย้ายไปที่เว็บเบราว์เซอร์แป๊บนึงนะครับ โอเคครับ ก็หลังจากที่เราคลิกมาแล้วนะครับ มันก็จะย้ายมาสู่หน้านี้ครับเพื่อนๆ ก็ก่อนที่จะเล่นนะครับ เดี๋ยวผมมาแนะนำกติกาอีเวนต์กันก่อนนะว่าอีเวนต์นี้มันมีอะไรบ้างนะครับ อย่างแรกนะครับ ช่วงเวลาอีเวนต์นะครับ เริ่มตั้งแต่วันนี้นะครับ จนถึงวันที่ ห้า กันยายน เวลา ห้าทุ่มห้าสิบเก้า นาทีนะครับ ตรงนี้เช็คให้ดีนะ ซึ่งของรางวัลนะครับ ทั้งหมดที่ได้จากอีเวนต์นี้เนี่ย เขาจะแจกให้หลังจากอีเวนต์สิ้นสุดนะครับ เจ็ด วันนะ แล้วก็แต่ละบัญชีนะครับ เราจะสามารถเอาตัวละครเข้าร่วมได้เพียง หนึ่ง ตัวละครเท่านั้น ซึ่งถ้าเกิดเรายืนยันตัวละครที่จะเข้าร่วมอีเวนต์แล้วนะครับ เราจะไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ด้วยครับ ตรงนี้เนี่ยต้องระวังนะ ถ้าใครที่เล่นหลายตัวใน ไอ ดี เดียวนะครับ แล้วก็อย่างที่สามนะครับ แต่ละวันผู้เล่นจะใช้ gemstone นะครับ เพื่อแลกหีบสมบัติได้สูงสุดไม่เกิน สิบ ครั้งนะครับ แล้วก็ภายในหีบสมบัตินะครับ จะมีไอเทมที่เป็นรางวัล ซึ่งมันจะสุ่มจับมาจากบ่อรางวัลอีกทีหนึ่งนะ แล้วก็เมื่อผู้เล่นล็อกอินตัวละครแล้วนะครับ หากแชร์หน้านี้ครั้งแรกของทุกวันนะ จะได้รับคริสตัลแดงนะครับ หนึ่งร้อย ด้วยนะ เพราะฉะนั้น <laughs> ใครที่ต้องการคริสตัลแดงนะครับ พลาดไม่ได้นะ วันละ หนึ่งร้อย อันนะครับ ถึงแม้จะน้อยก็แชร์ไปแล้วกัน <laughs> เพราะว่าตอนนี้ของก็ขายออกยากนะครับ แล้วก็อย่างสุดท้ายครับ รางวัลที่ได้รับนะครับ จะไม่สามารถโอนต่อ แล้วก็เปลี่ยนแปลงเป็นเงินสดไม่ได้นะครับ อันนี้ก็ <laughs> ไม่มีอะไรมากนะ เป็นกติกาที่เขาเขียนไว้นะครับ ก็สำหรับของรางวัลกิจกรรมนี้นะครับ มีอะไรบ้างนะ ก็ตามนี้เลยครับ สำหรับของรางวัล collab เนี่ย ผมว่าพวกนี้เนี่ยมันน่าจะหาจากอีเวนต์ในเกมได้อีกทีนะตอนที่กิจกรรมเข้าเกมนะครับเพราะว่ารางวัล collab slime อันนี้เนี่ยมันจะเป็นแบบเจ็ดวันหมดเลยเพื่อนๆทั้งกรอบแชทนะครับกรอบอวตารแล้วก็แถบเพื่อนนะครับนอกจากนี้ครับที่เด็ดสุดเนี่ยผมว่าน่าจะเป็นสัตว์ขี่นะเลงก้านะครับเจ็ดวันนะอันนี้อ๋อแล้วก็ตรงนี้นะครับมันจะมีบอกจำนวนรางวัลอยู่ด้วยเพื่อนๆนี่ครับพวกของ slime เนี่ยมีจำกัดชิ้นนะอยู่ที่ หนึ่งพันสี่สิบ ชิ้นแล้วก็สัตว์ขี่เนี่ยจะอยู่ที่ หกพัน ชิ้นนะครับ ส่วนของรางวัลในเกมอื่นๆนะครับที่ไม่ใช่รางวัล collabo เนี่ยมันจะมีไม่จำกัดนะก็สัตว์ขี่นะครับจะมีหนูแฮมสเตอร์นะครับสามสิบวันนะกับสเก็ตบอร์ดนะครับเจ็ดวัน ส่วนของรางวัลขั้นกลางนะครับก็จะมีโอกาสอัลบั้มนะครับแล้วก็นี่ครับโอ้โหอันนี้ผมว่าเด็ดมากเพื่อนๆ Premium Headgear Blueprint Gift Box นะครับผมบอกเลยอันนี้เนี่ยผมอยากได้โคตรๆครับและแน่นอนมี Basic Headgear Blueprint Gift Box ด้วยนะครับแล้วก็จะมีเป็นแกนเอ่อ Gift Box นะครับอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะว่าของรางวัลเป็นอะไรนะครับอาจจะต้องไปเช็คอีกทีหนึ่งนะส่วนอันอื่นก็จะเป็นของใช้ทั่วไปแล้วครับ Alloy Pickaxe นะครับคันเบ็ด auto นะครับ Voucher เปลี่ยนทรงผมนะครับเปลี่ยนหน้าตาเพชร coin นะครับเสบียง upgrade ต่างๆนะโอ้โหนอกจากนี้นี่มีคริสตัลแดงด้วยนะครับ หนึ่งพัน อันนะส่วนรางวัลทั่วไปเนี่ยก็จะเป็นพวกอาหารนะครับแล้วก็น้ำยา Potion Stamina นะครับอันนี้น่าจะเพิ่มแค่สิบมั้งแล้วก็จะมีคริสตัลแดงหนึ่งร้อยนะครับกับเงิน หนึ่งหมื่น เซนนีนะโอเคก็สำหรับของรางวัลกิจกรรมนี้ก็จะมีตามนี้นะครับต่อมาวิธีเข้าร่วมกิจกรรมนะครับก็เห็นเพื่อนผมบอกนะว่ามันจะเป็นเหมือนให้เราปาหินไปสุ่มของอีกทีนึงครับปาแร่อันนี้นะไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่าครับเดี๋ยวลองดูกันก็ก่อนอื่นเรามาล็อกอินด้านขวาบนก่อนนะเพื่อนๆนี่ครับใครล็อกอินอันไหนนะครับก็ล็อกอินตามนั้นเลยนะ นี่ครับก็หลังจากที่เราล็อกอินเสร็จแล้วนะครับมันก็จะเป็นแบบนี้เลยเพื่อนๆ โอเค ก็มาหน้ากิจกรรมแรกนะครับแชร์หน้านี้ครั้งแรกทุกวันนะครับจะได้รางวัลเพชรเพิ่มเติมหนึ่งร้อยคริสตัลนะก็แชร์เลยแล้วกันครับ โอเคแชร์ไม่ได้เพื่อนๆ <laughs> อันนี้ผมเอ่อเล่นในคอมนะครับเล่นในเขาเรียกว่าอะไร แอล ดี Player นะมันแชร์ไม่ได้นะครับเดี๋ยวอาจจะต้องไปลองแชร์ใน iPad ของผมอีกทีหนึ่งนะโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามาเริ่มกิจกรรมกันเลยครับก็นี่ครับวันหนึ่งเนี่ยมันจะเล่นได้ทั้งหมดสิบครั้งนะเพราะฉะนั้นอย่าลืมมาเล่นให้ครบนะครับก็ลองดูเลยครับ โอเคนี่ครับปาเสร็จแล้วก็ได้ของมาเลยนะ เดี๋ยว <laughs> ของที่ได้นะครับ Butterfly Wing Back นะ โอเคอันนี้โอเคแล้วครับ เดี๋ยวมันไม่มีอยู่ใน list ของรางวัลไม่ใช่หรอ คือของรางวัลทั่วไปเนี่ยมันมีมากกว่าที่เห็นนะครับอันนี้ มาไม่เป็นไรไปต่อครับ ชึบ ไป กล่องที่สอง เฮ้ยโอเค โอเค เอาจริง หนึ่งพัน คริสตัลแดงนี่ผมก็ดีใจอะนะ มากล่องที่สามครับ ไป ขอดีๆหน่อย ขอดีๆหน่อย อือหืออาหารนะครับ โอ้โห อันนี้ผมว่าเกลือ มันกินทีก็หมดนะ เอาเพชรแดงดีกว่าครับ มา ได้อะไรไหม โอ้โห เดี๋ยว อันเดิมเลยครับ ไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่แล้ว ขอแจมๆหน่อยดี ขอแจมๆ ดิ เดี๋ยว นี่มัน นี่มันบั๊กหรืออะไรวะเนี่ย ได้สามอัน โอ้โห อันเดิมสามครั้งติดครับ นี่เพื่อนๆ มันสามารถมาดูประวัติของรางวัลได้ด้วยนะครับ มา ไปต่อครับ อือหือ อาหารฟักทองเพิ่มสเต็งนะ ผมว่าพวกนี้เนี่ย มันอาจจะได้เลยนะครับ แต่ว่าของรางวัลใหญ่พวกนี้มันแจกทีหลังเหรอ เดี๋ยว เดี๋ยวลองดูครับ เดี๋ยวลองเล่นเสร็จแล้วเดี๋ยวผมลองไปเข้าเกมดูนะว่าได้ของรางวัลทางจดหมายเลยหรือเปล่านะครับ เหลืออีกสี่ทีสุดท้ายเพื่อนๆ โอเค โอ้โห เหมาไปจะเปิดร้านอาหารได้แล้วครับ <laughs> มา ขอเพชรแดงก็ยังดี โอ้โห ไว้ Medicine Kit นะครับ เฮ้ย อันนี้มันใช่ พี วี พี ป่ะ ไม่ใช่นะ น่าจะไว้ธรรมดาด้วย โอ้โห อย่างเกลือครับ เกลือยันกิจกรรม เดี๋ยว Panacea Kit อันสุดท้าย โอเคครับ <laughs> มันยังเป็นไอ้ปลาอันนี้อยู่นะ ฟิชฟิ Fish fillet หนึ่งนะครับ โอ้โห ดูของรางวัลเพื่อน อย่างเกลือครับ อย่างเกลือ ก็หมดแล้วครับสำหรับวันนี้ กิจกรรมก็จะประมาณนี้นะ คือเราเล่นได้ทุกวันนะครับ จนถึงวันที่ห้านะ โอเคครับ ก็สำหรับรางวัลนะครับ ถ้าไม่ใช่ว่ารางวัลใหญ่เนี่ย รู้สึกว่ามันจะได้ทันทีเลยเพื่อนๆ นี่ครับ ทุกอย่างเลยนะ <laughs> ที่ผมสุ่มได้เมื่อกี้นะครับ โอ้โห ดูทั้งปลาหมึก ทั้งนี่อะไรปูอัดเหรอ นี่ปูอัดสี่จานนะครับ ได้มาหมดแล้วนะ ของกิจกรรมนะครับ ก็กดรับทั้งหมดเลยแล้วกัน <laughs> โอเคครับ ก็สำหรับกิจกรรมโคลาโบแรกนะครับ ก็จะเป็นกิจกรรมแจกของง่ายๆแบบนี้นะ ซึ่งแน่นอนสำหรับโคลาโบแบบนี้นะครับ ผมว่าเดี๋ยวมันต้องมี costume ตัวละครจากเรื่องสลามมาเป็นของรางวัลกิจกรรมแน่นอนนะเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นใครที่เป็นสาวกเรื่องนี้นะครับ ผมบอกเลยเตรียมเพชรแดงของเพื่อนๆไว้ให้ดีครับ ได้เสียเพชรแดงแน่นอนนะ ก็ถ้าอ้างอิงจากกิจกรรมผึ้งน้อยนะครับ โอ้โห ลองดูเพื่อนๆ แค่ชุดเนี่ยก็เสียตังค์เยอะแล้วนะครับ และยิ่งถ้าใครที่จะเอาสัตว์ขี่เนี่ยต้องเสียเพชรแดงแบบเยอะโคตรๆนะ เพราะฉะนั้นใครสาวกสลาม ผมแนะนำว่าตั้งแต่ตอนนี้เนี่ยรีบขายของรีบเก็บเพชรแดงให้เยอะที่สุดไว้ได้เลยครับ โอเคก็สำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวผมเอาไว้เท่านี้แล้วกันสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ อยากจะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไป ยังไงก็ช่วยกดไลค์ Subscribe นะครับ คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้สำหรับวันนี้ผมก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชมมากนะครับรวมไปถึงผู้สนับสนุน YouTube Membership ช่อง DaNe Channel ทุกคนนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้เดี๋ยวขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ โอเค ไปแล้วครับ บ๊ายบาย